เอาล่ะ พวกนายเนี่ยมีเกาะกันด้วยอย่างนั้นเหรอ แต่ก็แค่คนเดียวน่ะ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันมีเกาะยังไงล่ะ เอ้ย เออ เอ้ย ไม่เข้าเลยว่ะ เออ เฮ้ย ไม่เข้าเลยว่ะ เออ ไม่เข้า ไม่เข้าเลยเหรอ เอ้ย โอ้ย เตะแม่งเลย เตะ เอ้ย เออ นี่มันเป็นการต่อสู้ นายแข็งแกร่งมาก นายสามารถทำให้ฉันว้าวจากการต่อสู้ได้ แต่นายก็แค่คนใช้ชุดเกราะอื้อนี่แน่ นี่แน่แกตาย ยังไงแกก็แพ้ฉันเอื้อนี่เนี่ยคือ เออ เอาล่ะ เอ้ย ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ โอ้โห พูดแต่กับคนจีน เออ เขื่อ เออ ทุบแม่งเลย โอ้ย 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 เอ้ย กำจัดไอ้พวกลูกกระจอกก่อนแล้วกัน โอ้ไม่นะ เอาละ นี่กูหมองนอนโคม่า นี่ เฮือ กระโดดไป ตูม ตูม เอื้อ เอื้อ ตัวขาดคือ เอื้อ ตัดคอ เออ มือผมเป็นอะไรเนี่ย มือฉันเป็นอะไร เอาล่ะ แค่ตรงสิ เอาละยา เออ ฉันไม่ค่อยถนัดมือซ้ายเท่าไหร่นะ แต่ฉันก็ยังสามารถฆ่าพวกแกได้อยู่ดี ชวลเป็นไง เอาล่ะ เฮ้ย นี่มันครั้งที่สามแล้วนะเนี่ย ฮะ ยังมีอีกเหรอวะ เยอะขนาดนี้ต้องให้เพื่อนช่วยแล้วล่ะ เอาเลยเพื่อน นาย เอาเลย กรีน เหรอ โอเค เอาเลยกรีน เอาละกรีนนายต้องทำได้ ฉันจะทำได้เหรอ เอาล่ะกรีนนายต้องทำได้ไอ้พวกนี้มันก็แค่ลูกกระจอกหัวหน้ามันตายไปแล้วเอาล่ะ เออโอ้ย เออ เอ้ย คือ <coughs> นี่มันหักคอกูเหรอเนี่ย เออ นี่แน่ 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 นี่เอ้ย เอาล่ะกระโดดถีบ เออนี่แน่เออ เออ ปล่อยแม่งเลย เออ เออ เอาละ ตูม ตายไปแล้วหนึ่งเออ เอาละ ตายฉันบ้างแล้วนะนายเอาละมาช่วยกัน โอ้ย หัวมาช่วยกัน เออ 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 เอาละเออ เออ เอ้ยฉันไม่อยากตายแบบมันเดี๋ยวฉันจะทำให้นายเองเอ้ยเอาคนนี้ก่อน เออ เออ ขอขา เสร็จแล้ว เออ